ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า บ่อยครั้งในการไปตรวจฮวงจุ้ย จะพบปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกให้ท่านอาจารย์ได้ทราบถึงชะตาชีวิตของบ้านที่ไปตรวจในวันนั้น จะร้ายหรือดี ท่านอาจารย์เท่านั้นที่จะวิเคราะห์ถึงผลที่จะเกิดขึ้น
โอ้ได้หมดทุกคนเลย สบาย
ก็อาจารย์สั่งทำอะไรก็ทำตามอาจารย์
ยาวไปยาวไป ยาวไปอีกอย่างน้อยสุดเลย21 ปี เหลือเฟือ ใครจด
อืม ก้อยก้อยก้อย
มาดูนี่ ระหว่างเนี้ยระหว่าง SW2 ไปจนสุด SW3 เนี่ย
ค่ะ
ให้วาง ไปซื้อไอ้ ชามหินอ่อน
ชามหินอ่อน
อย่างที่เขามีชามหินอ่อนเจียขายอะ
ค่ะ
ไซส์ก็ไม่จำกัด
อันนี้อาจารย์ให้วางซ้ายขวาเหรอคะ
เอา ไม่วางตรงหน้าประตูน่ะนั่นน่ะใกล้หน้าประตูน่ะวางหน้าประตูเลยหาโต๊ะ
ข้างใดข้างหนึ่ง วาง วางหน้าประตูระหว่างคู่เก่าสองตัวแล้วนะคะ
หาโต๊ะโต๊ะนะ
ค่ะ
วางรองไว้เลย แล้วก็เอายู่ยี แต่ว่าแกะจากไม้
ยู่อีแกะไม้
สีอะไรก็ได้ให้แต่ให้รู้ว่าวัสดุเป็นไม้ถ้าได้เป็นสีแบบไม้
สีไม้
คือมองออกว่าเป็นไม้ไม่เอาโลหะไม่เอาเนื้ออื่นเอาเนื้อไม้
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาทอง
ก้อนทอง
ก้อนทอง
ก้อนทองแท้ดีเลย
ก้อนทอง6 ก้อน
หกก้อน ค่ะ ใส่ในชามหินอ่อน
ค่อยๆใจเย็นๆอ่านสัก 2-3 วันก็จำได้
ใส่
สั้นนิดเดียวเอง แต่ว่า ให้ทุกคนอ่ะถ้าใครจะทำ ก็คือถ้าทำตามนี้เนี่ยถ้าทำตามนี้ มันจะ ไม่มีศัตรู ข้อที่1ไม่มีศัตรูข้อที่2ก็คือเงินทองไหลมา และข้อที่3มีแต่คนสู่คบ อาจารย์ว่า3ข้อนี้สำหรับคนทั่วไปนี่ มันก็น่าจะโอเคแล้ว ใช่ไหมเนี่ยเอาแค่นี้66 67 68 3 ปี ทั้ง5คนเลย เนี่ย ปังๆเลย3 ปี เนี่ยพอตั้งอันนี้ไปสวดนี้ตามนะ ปังๆแล้ว เพราะว่า แซกีมันขึ้นมาถึง ณตอนนี้นะ <laughs> ณตอนนี้แซกีเสมออาจารย์แล้ว <laughs> เฉพาะของบ้านภูเขา เสมอกับตระกูลอาจารย์แล้ว
มีนกกระเรียนมาบอกแล้ว
เออนั่นน่ะนกสวรรค์น่ะ
ขนลุกเลยอ่ะไม่เคยอยู่มาไม่เคยเห็น
ใช่ใช่
น่ะอย่างงั้นเขาเรียก
เลยค่ะแล้วมาเยอะเลยนะ
แล้วไม่ใช่บินไปเฉยๆเขามาวน
เออมาวนเออ
นกสวรรค์ มันจะปรากฏตอนที่แบบเวลาที่
นับไม่ทันเลยว่ามีกี่ตัว
โอ้โห
เป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลย แล้วคิดดูมันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยตัวมันไม่ใช่เล็กๆนะ
ใหญ่มากนี่ขนาดเราไกลจากเรามา
เออตัวมันไม่ใช่เล็กๆนะเวลาพอมันยืนเนี่ยขนาดนี้
ใกล้ๆนี่สงสัย
ใช่ใช่
เท่ากับหงส์ที่บ้านภูเขาอะ
นี่นกอะไรนะคะ
นกกระเรียน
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 นกกระเรียน เหมือนนกกระเรียนที่บ้านภูเขาอะค่ะ
อ๋อ
มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ไอตัวเนี้ยที่ว่าดีเนี่ยก็คือ
แต่ปังมากเลย
มันจะพูดยังไงดีว่าเงินมันจะไหลมา แบบเยอะๆเลย
อืม อ๋อ
ให้ลูกให้ลูก
ก็ได้ห้าคนเลยอ่ะ ได้ห้าคนเลย
ทุกวันนี้เพื่อนที่ทำธุรกิจฟิตเนสมาที่ฟิตเนสเขามาดูว่าทำไม
ทำไม
เขาถึงแบบคนเขามาเรื่อยๆในขณะที่คนอื่น drop ไป
เดือนที่แล้ว ยอดสูงสุดใช่ไหมอาจารย์
เมื่อวานก็มาดูอีกเจ้าหนึ่งฟิตเนสใหญ่ด้วยนะ ถามเขาก็เป็นเพื่อนกันแหละในวงการอะไรเงี้ยเขาก็มาทำไมถึงแบบทำไมคนมาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย ให้ที่ไปดูหน่อยค่ะได้เข้าไปดู
มีวิชากับไม่มีวิชาไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ เมื่อก่อนไม่เชื่ออะไรเลย
ก็ถึงบอกให้สวดมนต์
ศาสนายังไม่นับถือ
ก็ไม่เคยเชื่ออะไรเลย
ไม่เคยเลยเนี่ยอาจารย์เป็นทำให้เขายอม
พอ พอกับเจมส์เลย
เฮ้ยหลายคนนะที่ไม่เชื่อไม่ไหว้พระ <laughs> เดี๋ยวนี้กลายเป็น
เดี๋ยวนี้ใช่
ไอ้คนที่สองผมก็ไม่ นั่นก็ ไม่ค่อยเชื่อเดี๋ยวนี้ ขายไม่ดี ขายวันไหนแบบช่วงไหนอ่ะ
คนน้อย
คนน้อยเอาที่อาจารย์ให้หูช้างสวด แป๊บเดียว6,000
<laughs>
อะไรของเขาก็ไม่รู้ ข้างหลังอาจารย์ที่
นี่
เอฟิตเนสอ่ะ
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าที่หมาขายได้อ่ะ
เออ
ขายวันละเป็นหมื่นอาจารย์
เออ
แต่คนนั้นคนที่สอง
ก็ไอ้ร้านขาย ไอ้ร้านที่ อยู่หลังตลาดที่มันขายอะไรนะ ขายออกไปขายขาหมูหรือขายอะไร
หลังตลาดอ๋อข้าวมันไก่
เออแมงไก่เออ
ข้าวมันไก่ค่ะ
พอไม่มีลูกค้าปั๊บคุณจุดจินดามณีไปปึ๊บ
อ๋อใช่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 
ทำไม่ทัน
ขายดีขายดี
<laughs> แล้วมีวันที่จุดก็ไม่มาปรากฏว่า
วันชง
วันชง <laughs> บอกถ้าเป็นวันชงนี่รู้แล้วไม่ต้องคิดเยอะ
อ๋อวันนี้วันชง เออ
ค่อยไปโกยวันอื่น
วันชงก็เอาเท่าที่ได้
อืม กำลังลงในรายละเอียดยัง ไม่มีหลุดสักอย่างใช้ได้หมดเลย ตำแหน่งที่เขานอนมัน6เป็น6 7 8 9แล้ว
ครับ
พออัดแซกีเข้ามาอย่างนี้ จะไม่มีคำว่ามีทุกข์เรื่องการเงินอีกต่อไป อย่าไปคิดเยอะแล้ว
อาจารย์ผมไม่มีหนี้สินแล้วอาจารย์
<laughs> ก็ได้อย่าไปคิดเยอะแล้วไม่ต้องเดี๋ยวมันไต่ของมันเองละ ชิวๆสบายๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลาที่ทำฮวงจุ้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนมีคนเข้ามาช่วยมีคนมาช่วยทำมาหากินให้เราเป็นแต่เพียงคอยดูห่างๆนั้นเองจะไปคิดเยอะ แต่พยายามเป็นคนใจดีๆไว้ ยิ่งใจดียิ่งใจดีไม่เอาเรื่องกับใคร ยิ่งดี แค่นั้นเองสิ่งที่ต้องทำสุดท้ายถึงบอกว่าอย่าเครียด อย่าอารมณ์เสียพูดใช้คำว่าอารมณ์เสีย
ชอบอารมณ์เสียบ่อย
<laughs> อย่าอารมณ์เสีย แค่นั้นเราจะไปกว่านี้อีก
เหมือนให้อภัยปล่อยวาง
ของลูกชายก็ไม่ต้องขยับ ของพ่อแม่ก็ไม่ต้องขยับ โอเคแล้ว อาจารย์เติมเรื่องสุขภาพกับอายุให้ ผู้ลู่หนึ่งผู้ลู่เอ็นอาร์ที่เอ็น
ครับ
อ่ะ ที่เดียว
กิเลนกินทอง SW2 แปดมงคลไปกระต่าย
ครับ
หันหน้าไป
หันหน้าเข้า
หันหน้าไป SW เหมือนเดิม
หันหน้าเข้า
เข้าไทจี หันหน้าหาไทจี
มังกรซ้ายผีซิ่วขวาชิดผนังตรงข้ามกับ ประตูไปเลย
ค่ะ นะคะ
เป็นฉายเว่ย เป็นนั่นน่ะ
ไม่ใช่แต่คือไม่มีเนี่ย
ไม่อันนี้เป็นทำเป็น
ควรใช้
หวยฉายเว่ยหวยชัย แล้วก็ อัดไปเลย เช็คดู6สอดคล้อง
หกสอดคล้อง
6สอดคล้องกับบารมี เพิ่มน้ำอีก เช็คน้ำเช็คน้ำเก่าดู
น้ำยังตำแหน่งเดิมอยู่
ของตัวหรือว่าของลูกสู
มี237
ไม่ กาน้ำ
ออกการน้ำเนี่ยเป็น N3 อยู่ตอนนี้หันไป
เฉพาะตัว
W
N3
6พิฆาต หันไปเจริญ ไม่แน่ใจว่าเป็น
เป็นเฉพาะตัว ตอนนั้นเฉพาะตัว
เฉพาะตัว เอาเหลาสู
ให้เปลี่ยนเป็นของบ้านนะ
แล้วเพิ่ม เพิ่ม S ไปอีกตัว S โหลสู มันจะหมดเรื่อง กังวลใจทุกเรื่องหมดเลย ให้ตั้ง
ตั้งเพิ่ม
ตัวแรกให้ตั้งวันอังคารเปลี่ยนตำแหน่ง ตั้งวันอังคารเวลาลม
ตัวที่ย้ายนี้
ตัวที่ E
ตั้ง E ไป W ตั้งวัน
ตัวที่ E
E ไป W นี่ให้ตั้งวันอังคาร
อังคาร
ส่วนตัวที่ S ให้ตั้งวันเสาร์
S
เวลาลม แล้วทำชั้นอมตะ2ตำแหน่ง W N W แล้วแต่จะกินกี่คน
สองคน
2 คนก็2ใบ
ทิศ
สองใบ
ละหนึ่งใบ
ไม่เหรอที่ละ2
ทิศละสองเลย
ทั้งสองทิศ
จะกินสลับวันกันก็ได้ คือ
ในไหนนะคะพี่ W กับ
W กับ W
ตัวหนึ่งมันจะแข็งแรงแล้วก็ตัวหนึ่งจะไม่เป็นอะไร มันเอาพร้อมกันไม่สองอย่างไม่ได้
เรากินสลับทิศละวัน
โอ้โกย ใส่กระสอบได้แล้ว นี่
สาธุ
อาจารย์ไม่เคยพูดผิดนะ ถ้าถึงเวลาถ้าเผื่อเนี่ยมันก้าวขึ้นมาแล้วทำตามที่อาจารย์บอก ทำได้ก็ทำได้ทำไม่ได้ก็คือยังไม่ทำก็แค่นั้น เวลานี้ก็คือเนี่ยบอกตามนี้ว่ามันทำได้ แล้วก็ ตั้งแต่ ถ้าทำเสร็จทันถ้าทำเสร็จเร็วตั้งแต่เดือนมีนาไปเนี่ยประมาณ15 มีนาไปเนี่ยก็ออกดอกออกผลละเห็นละ ไม่นานมีเวลาช่วงเนี้ย พยายาม ตัวไหนเก็บได้เก็บเนี่ยตัวหน้าประตูเนี่ย ที่ชามอูลูเนี่ยเอ้ยชาม
ยูอี
ยุย ตัวนี้สำคัญ
แต่ไม่ต้องห่วงฮะผมเร็ว <laughs> ผมเร็วอยู่แล้ว
อ่ะ ก็นั่นแหละแต่ว่าเที่ยวนี้อาจารย์ก็ทำแก้หมดแล้วเรื่องที่
จับเร็ว
กังวลนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละเคลียร์ แล้วหลังวันที่15นี่โกย
เดี๋ยวรีบทำทุกจุด <laughs> ป้ารีบทำเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ย
ได้แล้วจบ